ต่อมานะครับ ท่อนถัดมานะครับ เราจะเห็น engulfing ของ เอช สี่ แล้ว engulfing นี้ชัดเจนนะครับ ก็คือใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยมีการ break trend line มีการย่อทดสอบ trend line แล้วก็มีการไปต่อ ดังนั้น engulfing ตัวนี้ก็คือโซนที่เราจะใช้ในการเทรด สังเกตว่าไม่มี hidden di เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็น setup ที่ติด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 กันในหนึ่งสวิง เพื่อทำให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันก็เทรดแบบนี้แหละในแต่ละวัน มันไม่ได้มีความยากอะไรเลยครับเพียงแต่ว่าพอเราบอกว่าต้องเจอ engulfing เราก็ไปนั่งหา engulfing สวยๆ ซึ่งมันก็ไม่จำเป็น <laughs> เราจะเห็นว่าใน เอช หนึ่ง เวลาเรา mark โซน เอช สี่ นะ ใน เอช หนึ่ง มันคือตัวนี้ Higher Low ขึ้นมาสร้าง Higher High กดลงมาทำ Higher Low ดันราคาขึ้นไป Higher High จำเรื่อง Nike ได้ไหมครับ หรือ Price Action ก็คืออย่างเงี้ย เนี่ยเรามี Price Action แล้วเราเลยมารอ buy รอเข้าโซนเนี้ยเพื่อจะ buy ขึ้นไป เห็นไหมครับ ใน เอช สี่ คือ engulfing หน้าตาธรรมดานี่แหละ แต่ใน เอช หนึ่ง มันก็จะเป็น swing low swing high ไปเรื่อยๆ ถ้าคุณเข้าใจโซนแบบนี้ คุณวางโซนแบบนี้เป็นนะครับ คุณก็แค่เข้าไปใน time frame เล็กแล้วไปรอตรงโซนนั่นแหละ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่คุณใช้ในการเข้าเทรดตามหน้าเทรดนั้น คุณก็จะสามารถ success ได้เป็นอย่างดี ด้วยการเข้าใจแค่ เอช หนึ่ง กับ เอช สี่ นะครับ ประมาณนี้อ่ะส่วนนัยยะสำคัญของ setup ตัวนี้นะครับ เอช สี่ เป็น Momentum Up ก็คือแต่ละแท่งเนี่ยมัน up อยู่เลยเห็นไหมฮะ แล้วมันก็มีการพักใช่ไหมครับ แล้วมันก็มีการ up ต่อไหม ส่วน เอช หนึ่ง ก็คือเป็น เทรน มีการสร้าง Higher Low Higher High ไปเรื่อยๆ ตรงจุดนี้ก็คือ Higher Low ที่ราคาจะต้องลงมา test เพราะฉะนั้นเราสังเกตว่า Swing เอช หนึ่ง กับ Engulfing เอช สี่ เท่านั้นที่เราจะใช้ ถ้ามันไม่สอดคล้องกันโอกาสใช้งานได้มันจะต่ำ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะครับ มันจะใช้ได้ต่ำเท่านั้นเองเห็นนะฮะ เพราะฉะนั้นโซนเทรดนะครับ ก็คือ demand zone demand zone จากการที่มันเป็นเทรนแล้ว higher low higher high แล้ว อันนี้ก็เป็น higher low กับ higher high ใหม่ เอช สี่ ก็คือตัวนี้เป็น engulfing buy ที่สร้าง new high ได้สำเร็จ พี เอ ก็คืออย่างนี้ ที่เป็น Nike อย่างนี้ หรือว่า พี เอ ก็คือหนึ่งสวิงเท่ากับหนึ่งแท่งเทียน เทียบไว้แบบนี้ รอนะครับ ราคาดีดขึ้นไปสร้าง expansion กดลงมาทำ retracement เราเข้าท่อน retracement ท่อนย่อเพื่อจะดันราคาขึ้นไปเป็น expansion ใหม่เขียนนะครับ อันนี้น่าจะเขียนค่อนข้างละเอียดยิบเลยนะ อ่ะ ต่อนะครับ เอช สี่ RSI เข้าสู่ ห้าสิบ ตัดขึ้นไป มีแนวโน้มจะเป็นเทรนขาขึ้น ถูกไหม เพราะนั้น เอช สี่ ท่อนนี้คือท่อนเดียวกันที่ยังไม่จบนะครับ ส่วน เอช หนึ่ง จบแล้วจบอีก จบแล้วจบอีกอยู่นี่เนาะ เพราะฉะนั้น เวลา เอช หนึ่ง เข้าสู่ Overbought และ เอช สี่ เข้าสู่เทรนขาขึ้น เราค่อนข้างจะสบายใจกับเทรนขาขึ้นนะครับ ลองไปทำดู ต่อมาราคาจิ้มปุ้ง พอดีว่าตอนที่เรารอเข้าโซนอะตอนนี้คือ engulfing ใช่ไหมครับ แล้วราคาก็ดีดขึ้นมา แล้วเรารอมันย่อมา มันไม่เข้า มันดีดขึ้นไปอีก เห็นไหมราคามันไม่ได้กลับลงมานะครับ แต่ขึ้นไปทำอีก high หนึ่งก่อน จากนั้นเกิดการย่อตัว เพราะนั้นการย่อตัวชุดนี้ครับ คือการทำลายเทรนของ เอช หนึ่ง ตัวนี้ พอทำลายเทรนของ เอช หนึ่ง ปุ๊บสังเกตนะครับ engulfing ของ เอช สี่ จะรับราคาได้ หรือถ้าเป็น เอช หนึ่ง ก็คือเลเวลที่ หนึ่ง ก็คือเลเวลที่ สอง Full level diff คือแบบนี้โอเคนะฮะ จะได้ขยี้ให้มันชัดๆไปเลย เอาละ คราวนี้พอเรารอที่โซนเดิมนั่นแหละ อีตอนแรกเนี่ยมันยังไม่มี Hidden Di เนาะ แต่ตอนนี้มาแล้ว เรารอที่โซนนี้ ราคาจิ้มปั้ง กลายเป็น Hidden Di ทันทีจำได้ใช่ไหมครับ ก่อนจะเกิด Hidden Di ก่อนจะเกิด Hidden Di RSI จะต้องเป็นการเบรก ห้าสิบ ที่ชัดเจน แล้วเราก็จะได้อะไรครับ ได้สวิง เอา swing high low กับ high low ในอนาคตที่คาดว่าจะใช่ หรือโซนเทรดที่คิดว่าจะใช้ได้ แล้วมาเทียบ เทียบ low ต่อ low ดังนั้น high low นี้กับ high low นี้ที่คาดว่าจะเป็น high low คาดว่าราคาจะไม่ได้หลุดลงมานะครับ คาดว่าจะรับที่ราคานี้อยู่ มันจะมีสภาพแบบนี้ มันจะเป็น hidden di แบบนี้ ดังนั้น เทรนเป็นเทรนขาขึ้น เกิด hidden di เพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้คือ high low ที่ส่งกราฟขึ้นทำ high high ใน เอช หนึ่ง แต่ถ้าเรามามองใน เอช สี่ ราคาเกิดการ peak หรือเกิดแท่งเทียนกลับตัวเกิดขึ้น พร้อมที่จะกลับตัวแล้ว กลับตัวแล้วก็ทิ่มตุ้มลง นี่คือ เอช สี่ ส่วน เอช หนึ่ง คือการทำลาย high low เนี่ยแหละที่บอกว่าเวลาเราดูให้ดูสองเลเวลเสมอ เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราไปไล่ตามเทรน เอช หนึ่ง บางทีเราก็งงๆ เอ๊ะ ยังไง ยังไง เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าการตีเทรนคือการรวบโมเมนตัมที่ทำ high เนี่ยทั้งหมดเนี่ยไว้ด้วยกัน ใน เอช สี่ คือโมเมนตัม up ทั้งหมด พอเรามามองใน เอช หนึ่ง เนี่ยครับ ชุดนี้คือโมเมนตัม up ของ เอช สี่ ทั้งหมด ทุกแท่งเลย ดังนั้นตอนที่แท่ง เอช สี่ เป็นแท่งลง เอช หนึ่ง ก็เป็นแท่งลง นี่คือความสอดคล้องกันของสอง time frame ดังนั้น เอช หนึ่ง เห็นอะไร เอช หนึ่ง เห็นการ break trend line ใช่ไหมครับ เห็นการ break trend line break แล้วแท่งต่อไปก็ลงต่อ แต่มันถึงโซน ดังนั้นเทรนขาขึ้น เวลามันเกิด setup มันเกิดการ break trend ขาขึ้น ทันทีที่มันเบรกเสร็จสองแท่งนั่นคือมันพร้อมจะขึ้นต่อแล้วนะ เพราะ เอช หนึ่ง คือ time frame ที่เล็กกว่า เอช สี่ คือ time frame ที่ใหญ่กว่า ดังนั้นโซนเทรดคือ เอช สี่ เอช หนึ่ง คือโอ้ break trend แล้วลงมาเดี๋ยวกลับขึ้นไปต้อง sell แน่ๆ เปล่า เดี๋ยวนะครับ ถ้าจะให้เข้าใจโครงสร้างมันจริงๆ เพราะความที่มันผันผวนหรือค่าโวมันเนี่ย แต่เวลาเราเทรดเนี่ยเราใช้ เอช หนึ่ง เป็นหลัก เพราะเราต้องการได้ อาร์ อาร์ แต่เราต้องทำให้แท่ง เอช หนึ่ง กับ เอช สี่ เนี่ยไปในลักษณะที่สอดคล้องกันแบบนี้ ดังนั้นโซนเทรดที่เราเทรดจากเดิมไม่มี Hidden Di ตอนนี้มี Hidden Di ก็เป็นการยืนยันได้ว่า เฮ้ย setup เราน่าจะใช้งานได้ ผลลัพธ์นะครับก็คือราคาแตะโซนแล้วก็ขึ้นไปต่อ ดังนั้นตอนนี้เราจะเห็นว่า เอช สี่ เนี่ย up trend แน่ ๆ แล้ว เพราะว่าจาก ห้าสิบ เนี่ยย่อลงมาแล้วก็ไปต่อได้ ใช่ไหมครับ ก็เป็น up trend ของ เอช สี่ ด้วย แล้วในขณะเดียวกัน เอช หนึ่ง เป็นเทรนขาขึ้น overbought ซี ดี overbought แล้วเวลาย่อตัวกลับตัวก็อยู่กับตัวแถว ห้าสิบ ใช่ไหมฮะ ซึ่งชุดนี้ก็คือเกิด Hidden Di ในกรณีถ้าเราไม่มี Hidden Di เราใช้โซน Engulfing เอช สี่ แบบนี้ ในกรณีถ้าเรามี Hidden Di ล่ะ เราทำยังไง เราก็แค่ทำเหมือนเดิมแหละครับ แต่รอแท่งเทียนมาสักแท่งหนึ่งที่เป็น pin bar เป็นแท่ง อ่า เป็น engulfing หรือเป็นอะไรก็ได้ครับ ที่มันบ่งบอกว่า เฮ้ย เนี่ยคือแรง buy จะใช้ หนึ่ง แท่งก็ได้ จะใช้ สอง แท่งก็ได้ ได้หมด ไปลองฝึกดู ดังนั้นเราจะเห็นว่าหลังจากเกิด Hidden Di แล้วมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปทำ New High แล้วลองคิดภาพใหม่นะครับ เราตี trend มา break trend แล้ว นี่คือ break trend ที่หนึ่งเนาะ การเบรกมันไม่ได้เบรกสองเลเวลนะครับ มันเบรกแค่เลเวลเดียว แล้วมันก็เด้งกลับ การ break level เดียวคือมันจะไปต่อในทิศทางเดิม เพราะฉะนั้นการ break level เดียวแบบนี้แหละครับที่เขาเรียกไอ้การ break level หนึ่งเนี่ยว่า inducement